สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยนอาชีพนะครับหรือว่าวิธีการเปลี่ยน Ascendancy นะครับใน POE หนึ่ง นั่นเองนะครับเพราะว่าใน POE หนึ่งนะครับจะมีความแตกต่างกับ POE สอง นิดนึงนะครับสำหรับผู้เล่นที่มาจาก POE สอง แล้วก็ผู้เล่นที่อยากจะลองเล่น POE หนึ่ง นั่นเองนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับการเปลี่ยนอาชีพใน POE หนึ่ง เนี่ยจะมีเหมือนกับหนึ่ง step ที่มากกว่า POE สอง นะครับเพราะว่า POE สอง เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกเป็นลง Trial of Sekhemas หรือว่า Trial Chaos ลงปุ๊บ จบปั๊บ แล้วก็เปลี่ยนอาชีพได้เลยถูกต้องไหมครับ แต่ใน POE หนึ่ง นะครับเพื่อนๆจะเป็นจะต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าวิ่งผ่านกับดักก่อน แล้วก็ค่อยไปวิ่งเหมือนกับบททดสอบ เพื่อนๆถึงจะเปลี่ยนอาชีพได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะเหมือนกับมีแบ่งแยกย่อยออกไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะสามารถที่จะทำได้ตั้งแต่เหมือนกับช่วงต้นๆเลยนั่นเองนะเพื่อนๆสามารถที่จะทำได้ตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับซึ่งการเปลี่ยนอาชีพครั้งแรกของเพื่อนๆหรือว่าพูดง่ายๆนะครับเพื่อนๆได้สอง point แรกนะครับสอง point แรกของ Ascendancy นะครับเพื่อนๆจะได้ตอน Act สามนะครับจะอยู่ที่เมืองนี้นะครับ San Encampment นั่นเองนะครับก็เพื่อนๆสามารถที่จะถ้าเพื่อนๆมาถึงเนี่ยเพื่อนๆไม่ได้ทำไม่เป็นไรเพื่อนๆย้อนกลับไปทำได้นั่นเองนะครับอ่ะซึ่งเราสามารถที่จะเช็คได้ตรง เอ็น พี ซี ตรงมันจะมีบอร์ดตรงนี้นะแต่อันนี้นะผ่านแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับว่า ตรงจุดที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องเหมือนกับผ่านกับดักอ่ะมันจำเป็นจะต้องเอาตรง Act ไหนบ้างนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับตอนที่เพื่อนๆเลเวลสามสิบสามนะครับเพื่อนๆน่าจะอยู่ประมาณ Act สาม พอดีถูกต้องไหมครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเอาเมาส์มาชี้ได้ซึ่งอันนี้มันจะสามารถกดได้นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าบททดสอบแรกเนี่ยจะอยู่ไอผ่านกับดักแรกเนี่ยจะอยู่ที่ Act หนึ่งนะครับแล้วก็ Act สอง จะมี สอง อันนั่นเองนะครับส่วน Act สาม จะมี สาม อันนั่นเองครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะดูได้เดี๋ยวนะจะพาไปดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันแรกนะครับเพื่อนๆก็จะดูที่ตรง Prison นั่นเองนะครับส่วน Act สองเนี่ยถ้านัดจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นเนี่ย Cap Chamber of Sin ถูกต้องไหม Chamber of Sin แล้วก็ The Crypt นั่นเองนะครับซึ่งการสังเกตเนี่ยเพื่อนๆสามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นเหมือนกับ dungeon เข้าไปนะครับมันจะเป็นเหมือน dungeon ขึ้นเข้าไปนั่นเองนะครับหรือถ้าเพื่อนๆเข้าไปแล้วมันจะมีเหมือนกับเฮ้ยตรงเนี้ยมันจะมีบททดสอบอยู่นะครับเวลาเพื่อนๆเข้าไปในแต่ละจุดนะครับหรือเพื่อนๆจะดูได้เลยว่ามันจะมีเหมือนกับไอคอนนะครับไอคอนตรงนี้นะครับ The Lord of Labyrinth ให้เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับว่ามันมีนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดู Act สามแล้วกันครับ Act สาม มันก็จะมี Cre Crematorium นะครับแล้วก็ Catacombs แล้วก็ Imperial Garden นั่นเองนะครับซึ่งจุดมันอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวนั้นเอาให้ดูนะครับอ่ะ Imperial Garden อยู่ตรงนี้นะครับมันจะอยู่มุมมุมบนซ้ายๆนะครับแล้วก็อีกอันก็จะเป็น Catacombs ใช่ไหม Catacomb ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนะโอเคอีกอันก็จะเป็น Cremation Cremation นี่น่าจะอยู่ตรง นี้บ้างอ่ะ cremation ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตอนที่เพื่อนๆเอา point ที่ สาม ที่สี่นะครับ เอา point ที่ สาม ที่ สี่ ก็เหมือนกัน แต่จากที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องเปลี่ยนผ่านกับดัก หก อัน เพื่อนๆผ่านแค่ สาม อันก็พอ ก็คือเหมือนกับเป็น Act หก แล้วก็ Act เจ็ด สอง รอบนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเป็น Act หนึ่ง กับ Act สอง Act สอง นั่นเองนะครับ ก็คือวนกลับมาที่เดิมนะครับอ่าอันนี้ก็วนกลับมาที่เดิมนั่นเองอันนี้ก็แบ่งครึ่งนะครับ point ที่ ห้า ที่หกนะครับ point ที่ ห้า ที่ หก มันก็จะอยู่ในอ่า Act สาม หมดเลย หรือว่าใน Act เก้า Act แปด Act เก้า Act สิบ นั่นเอง อันเนี้ย จะมีความแตกต่างไปนะครับ ตอนที่เพื่อนๆเอา point ที่ ห้า ที่ หก นะครับ เพราะว่ามันจะแบ่งจนกว่าเพื่อนๆจะจบเลย มันก็จะเป็น แปด เก้า สิบ นั่นเองนะครับ ส่วน map ก็จะตามนี้เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกเข้ามาดูได้นะครับอ่ะเข้ามาคุยกับรูปปั้นนั่นเองครับ ส่วนอันสุดท้ายเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องไปหา offering to the goddess มาแล้วก็ไปผ่านนั่นเองนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับภาพคร่าวๆนั่นเองครับ แบ่งง่ายๆนะครับ การเปลี่ยนอาชีพเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่เลเวล สามสิบสาม เลยนั่นไงนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปถึง Act สาม เพื่อนๆสามารถที่จะย้อนกลับไปทำ Act หนึ่ง มันจะมี หนึ่ง อัน Act สอง จะมี สอง อัน Act สาม จะมี สาม อันปุ๊บ พอเพื่อนๆผ่านเหมือนกับดักที่แบบโดนตีโดนนี่นั่นนะครับ เพื่อนๆก็มาที่ตรงซาน Encampment นะครับ แล้วเพื่อนๆก็เดินตรงมาเลย แล้วก็คุยกับไอ้รูปรูปปั้นหัวกะโหลกนะครับ แล้วมันก็จะพาเพื่อนๆเข้ามาตรงนี้ แล้วมันก็จะให้เพื่อนๆฆ่าบอส สาม รอบนั่นเองนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนอาชีพหรือว่าเปลี่ยน Ascendancy ใน POE หนึ่ง ง่ายๆ นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ขอให้เล่นเกม POE หนึ่ง ให้สนุก แล้วก็ขอให้ enjoy กับ End Game แล้วก็คอนเทนต์ที่ POE หนึ่ง มีให้นะครับ วันนี้นัดขอตัวลาไปก่อน นัดจะพยายามอัปเดตทิปต่างๆ มาให้เพื่อนๆ ได้รับชมรับฟังกัน ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ